สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมากับช่องเคมอีกแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับในวันนี้นะครับก็ได้มีการจัดงานประกาศรางวัลนะครับผม MAMA 2020 นั่นเองนะครับผมหรือว่า Mnet Asia Music Award นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นงานที่ใหญ่เบอร์ต้นๆนะครับผมของเกาหลีเลย ก็ถือว่าเป็นงานประกาศรางวัลที่ทุกคนแฟนๆทั่วโลกก็แบบจับตามองเนาะสำหรับงานเนี้ยก็คือใครจะได้ไปงานนี้บ้าง มี line up อะไรบ้าง ใครจะได้ไปโชว์ performance อะไรบ้างเนี่ยนะครับผมสำหรับใน part แรกนะครับที่ผมจะมาทำ reaction ก็จะทำเป็น reaction นะครับผม Special Stage นะครับผมที่ศิลปินเนี่ยได้มีการ collab กันนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 3 stage ด้วยกันนะครับผมก็จะมี Jessi นะครับผมกับ Hwasa แล้วก็ Stray Kids The Boyz แล้วก็ ATEEZ นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Special Stage ของ Oh My Girl นะครับแล้วก็ Gidle นั่นเองทั้งหมด 3 stage ด้วยกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปชม reaction นะครับผม Special Stage ทั้ง 3 stage กันเลยนะครับ โห โอ้ อลังการมาก Jessi Hwasa แม่มาเจอแม่นะครับ โคตรปังอ่ะ โอ้แก๊ง แล้วคือเพลงนี้ก็คือชอบมากอ่ะเออ
Till I bring the rocks out. Yeah, Jessi Hwasa, we in the casa. We make it hit after hit like a
โอ้ ใจเต้นจริง
I told my mama I'ma be up on the mamas, yeah.
โอ้
No more drama, getting comma, comma, commas, yeah.
เปิดด้วย Jessi นะครับ
Nostradamus, no prediction, it's a promise. We be making dollars, yeah. Check that my designer, huh? 100 bands, I blew that. No more space, my shoe rack. Blew that. With a blue face, no, you cannot, baby, boo that. Drop it low, drop it low.
โหขนลุก อะ
Make that ass fall. Bang, gang, bang, bang. Now break the cash flow.
โอ้ โหสวยมาก เซ็กซี่ไม่ไหวแล้วนะครับ
Get that cake, earthquake, make it shake, yeah. Get that cake, earthquake, make it shake, yeah. We really kill it, kill it, click, click, bang, bang.
Lost out, lost out, dripping, dripping, lost out. Hating on my goal, wait till I bring the rocks out. Lost out, lost out, dripping, dripping, lost out. Hating on my goal, wait Till I bring the rocks out.
โอ้ โคตรเท่ โห ก็จบไปแล้วนะครับกับ stage แรกก็คือไฟลุกมากนะครับบอกเลย ก็คือแม่มาเจอแม่ก็คือซูเปอร์แม่ super mom อ่ะ สุดยอดอ่ะ เออ stage ที่ 2 นะครับก็จะเป็น Oh My Girl นะครับกับ G (I-DLE เพลง Bad Girl Good Girl ของ Miss A นั่นเองนะครับผม โห แต่แบบ stage ก็คือใหญ่มาก CG อลังการสุดๆ ใครเปิด อ๋อ เพลงนี้ก็คือไม่เคยตายนะครับ มา ทุกปีก็คือแบบมาหมดอะไม่ คือมาบ่อยมาก เพลงนี้แบบ 10 ปีแล้วอะ อืมสวยมาก โห รอยสัก โอ้โห อารินสวยมาก น่ารักมากเลยอ่ะ อูกี โอ้ โห มีมี่แบบดีมากอ่ะ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ซูยอนคือ ตายเลย
Hey, what's up, mama?
อ้าว
You don't know me. You don't know me. You don't know me. So shut up, boy. So shut up, boy. So shut up, boy. So shut up, shut up.
มีการทำ beat ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยตอนแรปคือดีมาก แล้วคือสองคนนี้ก็คือแบบโซยอนกับมีมี่ก็คือโอ้โห นะครับผมก็คือแรปดีอยู่แล้วอะ่ะผมสำหรับ stage สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น stage The Boyz ATEEZ แล้วก็ Stray Kids นะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ สามวงนี้ก็ถือว่าเป็น New Generation เลยนะครับ โอ้โห ก็คือเปิดด้วยจูยอนไปเลย อ๋อ Stray Kids โอ้โห โอ้เต้นยับ ก็คือลายสวยมากอะลายเต้นสวยมาก โห โอ้โห เสื้อแบบ ไอ้เหี้ย สุด คือเหมือนรวม visual เหมือนเอา visual ของวงมา oh my god แล้วก็แบบมาแย่งมงกัน คือแบบเป็น special stage ที่ special จริงๆอ่ะคือดีมากนะครับผมสำหรับ3 stage ที่ได้ทำการ react ไป แต่ละคนอะไรเงี้ย แต่ละวงก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ แล้วแบบเขามา collab กันคือโอ้โห โคตรปังบอกเลยนะครับ ดีมากนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็นี่จะเป็น part แรกนะครับผมของงาน MAMA 2020 ที่ผมจะมา React นะครับผม ส่วนใน part ต่อๆไปนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมว่าจะเป็นคลิปไหนนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกด Like กด Share แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ